Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that
แล้วกระสุนก็ไม่รู้ด้วยนะ กระสุนก็ไม่รู้ด้วย กระสุนก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้เท่าไหร่ กระสุนก็ไม่รู้ด้วยตอนนี้เท่าไหร่ครับ ดู skin มีดมันเท่ ตอนนี้เลือดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ โอ้โห
ถือว่าเป็นปี
สวัสดีผู้เล่น Valorant
เอามาลุยลุยอุ๊ย หยุดทำไมวะเนี่ย อลังจาด Index Game Center เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งหาฟู
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ฟุกนะครับ Insania Channel นะครับวันนี้ครับผม Singularity เข้าเกม Riot เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเวอร์ชัน2.0 ครับและที่สำคัญครับตอนนี้มี Run is Back นะครับ Singularity นะครับผมจะเป็นการผสมผสานระหว่างเวอร์ชัน1นะครับหรือ 1.0 2.0 นั่นเองนะครับผมซึ่ง 2 skin นี้เนี่ยคือบอกเลยว่ามันกลับมาขายทั้งเซ็ตถ้าคนอยากได้จะแบบ 6,700 VP ก็จะได้แบบแค่ Singularity 2.0 แต่ถ้าคนอยากได้แบบทั้งเซ็ตทั้งเซ็ตแรกกับเซ็ต2เนี่ยก็จัดไปเลยครับ 9,300 VP ซึ่งวันนี้ผมจะมาจัด Singularity เวอร์ชัน1.0 และ 2.0 ไปพร้อมๆกันไป โอ้โห เท่มากครับผมทุกคนครับ คือ skin มันเท่มาก ทุกคนดู จี้ห้อยแบบ แต่คือประเด็นอะไรรู้ป่ะ ไม่มีเหรียญอัพ โอ้โหทุกคนเรามันไม่มีเหรียญอัพอะดิ นี่เลยติดตั้งไปเลยนะครับผม สีฟ้ามันเท่ โอ้โห โอ้โห ตืดึงตืดึง อ่ะเราซื้อ R ไปเลยนะครับ เราซื้อเหรียญ R ไปเลยนะทุกคน เราปลดล็อกเลยนะ คือแบบว่าเราซื้อแบบไม่มีจำกัดนะครับผม ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำ Index Game Center ครับผม เป็นเว็บไซต์บริการเติมเกมนะครับผม ตอนนี้บอกเลยว่าเขาจัดโปรโมชั่น Singularity นะครับผมซีซั่น1และซีซั่น2เนี่ยนะครับผมในราคาประหยัดถูกกว่าเติมเองแน่นอน เพราะผมเองเนี่ยก็จัดมากับ Index Game Center นะครับผมทุกคนครับจัดมาเนี่ยผมจัดมาประมาณเนี่ยทุกคนผมจัดมาแพ็ค 2,480 บาท 11,000 VP นะผมซื้อไปทั้งหมด 2 แพ็คนะครับผมก็ 5,000 กว่าบาท ก็คือประหยัดมากๆ เพราะว่าในเกมนะครับผมให้ดูราคาในเกม ราคาในเกม 2,640 แต่ว่าเติมกับ Index เนี่ย 2,480 ประหยัดมาถึง 200 กว่าบาทเลยนะทุกคนนะ ใครที่ต้องการมาหาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนไปเราไปดูกันในเกมต่อ นี่โอ้โหเท่นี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 ่ของจริงอยู่นี่ เสียงมันต้องดูดุหน่อย เมื่อกี้ผมงงเลยว่า เอ๊ะทำไมมันไม่มีเสียงเนาะ ลืมใส่เอฟเฟกต์นี่เอง โอ้โห สุดยอด ผมไม่ได้เล่นนานแล้วอะ โห interface ก็ไม่มี โอ้โห โอ้โห ทุกคน interface ก็ไม่มีมัน
Things I'll never forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time,
แล้วกระสุนก็ไม่รู้ด้วยนะ กระสุนก็ไม่รู้ด้วยกระสุนก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้เท่าไหร่ กระสุนก็ไม่รู้ด้วยตอนนี้เท่าไหร่ครับ วิ skin มีดมันเท่ ตอนนี้เลือดเท่าไหร่ก็ไม่รู้โอ้โห โอ้โหทุกคน แตกไป
Just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna
ไปช่วยตัวหลังโดนตัวหน้าโอ้จะตาย โอ้โห โอ้โหโดนสองทางใครจะไปสู้
Dominating. 10 kills remaining.
ไม่ โอ้โหพี่เฟดพลิกกลับมาชนะว่ะทุกคน5 4 3 2 1ก็เอาเป็นว่านะครับผมถ้าหากใครนะครับผมที่ต้องการเติมเกมนะครับผมขอแนะนำเลย Index Game Center นะครับผมบอกเลยว่าปลอดภัยรวดเร็วทันใจแน่นอนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมไปเล่น Singularity 2.1 กับ 2.0 กันด้วยนะครับผมทุกคน นะทุกคนนะนี่นะอย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคนเดี๋ยวผมไปก่อนนะบ๊ายบาย
เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์